SL
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo.
ผักบุ้งฝรั่ง ผู้ลางคนเขาก็ปาดเป็นป่องๆ เฮ็ดอาหารกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า SL มักปอกเนาะ สิปอกให้พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆนำกันพี่น้อง บ่ต้องเบิ่ง SL หรอกเนาะ ยามมื้อเช้า หน้ามูยูอยู่ <laughs> มันเป็นฮูเด้อ เป็นโกนเด้อพี่น้อง สีส้มน้อยกว่ากันเนาะ คันเฮาปอกออกเนาะพี่น้องเนาะ SL ก็เลยบ่มักส้มหลายนะ เอามาส้มน้อยๆเนาะ ก็สิปอกหนังมันออก แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ดีเนาะ มันบ่อันนั่น ปอกมันออกดีกว่า ดีกว่าเนาะ ปอกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มันปอกคะน้าเนาะ ปลานำบ่พี่น้อง คลิปนี้สิ โอ้ย นึกบ่ออกเนาะ มันยามมื้อเช้าน่ะพี่น้อง สงสัยสมองบ่ทันแล่น <laughs> เอามาเบิ่งผักนี่พี่น้อง เดี๋ยว ผัก โอ้ คือมืดแท้ฮะ เปิดไฟ แจ้งจักหน่อยเนาะ มานำบ่ โอ้ย มีดคม ฉากไปหลายน้อง นี่ เนาะ บ่ปอกก็ได้เด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่า SL ปอกเนาะ ปอก ข้างในเขากลวงๆจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็ เดี๋ยวเฮาก็ล้างพวกอีหยัง เขาเอิ้นอีหยังมันพี่น้อง ใยมันแต่ งั้นเฮาก็ค่อยล้างเนาะ ใส่ ว่าสิเฮ็ดยำเนาะ แต่ยังสิเฮ็ดหยังกินดีพี่น้อง เก็บมาแล้ว ว่าสิเฮ็ดยำวุ้นเส้นเนาะ พอได้มีรสส้มเนาะ ว่านำบ่ แต่ว่าใจเดียวอยากอิหยังอะ อยากปลาแหม อยากกินปลาดิบพี่น้อง ปลาแซลมอนเนาะ ซื้อมาแล้ว ซื้อมาไว้แล้ว ว่าสิเฮ็ดเมนูกินปลาดิบ แซลมอนแซ่บๆ มานึกอยากไหมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได ไปเมืองไทยกลับมาบ่ทันได้กินเลย เดี๋ยวต้องจัดจักมื้อเนาะ ถ่ายคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ว่านำบ่ ผู้ใดอยากเบิ่ง กินไปเมาไปสิ นี่น้อง เห็นบ่คะ ต้นของเขาลอกแล้วมันก็สิงามเนาะ มันบ่ลายเนาะ ว่านำบ่พี่น้อง ตัดยาวโพดเนาะ ยอดอ่อนๆ เก็บมามื้อเดียวก็เหี่ยวเด้อพี่น้อง ขนาดใส่กะละมังแช่น้ำไว้เนาะ บ่ฮู้ ผู้ลางคนเขามักเนาะ มันแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง ปาดงามๆ จักหน่อย หวานบ่พี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ คันลำใหญ่ๆ มันจั่งซี้เนาะ ปอกก่อนพี่น้อง ส้ม ซิมเบิ่งแล้ว ซิมมันให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ชุดก่อนก็เก็บมาเฮ็ดกินอยู่ แต่ว่าเฮ็ดหยังกินเนาะ กินลวก กินกับน้ำพริกแหน่เนาะ แล้วก็อิหยัง แล้วก็เฮ็ดหยัง โอ้ ผัดใส่กับผัก รวมกับผักกระเทียม กระเทียมป่านำเนาะ อ๋อ บ่มีรสส้มเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาปอกอันนี้ออกเนาะ เพราะเฮาเอามาผัด ปอกแล้วก็ผัดรวมกันกับผักอย่างอื่นเนาะ มันก็พอดีเนาะ คันบ่มีรสส้ม แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่หลายก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเอสแอลบ่ค่อยมักส้ม ก็เลยบ่ค่อยเก็บมากินเท่าใดดอก แล้วก็ลืม นอกจากเฮาสิเอามาแกงส้มเนาะพี่น้อง อันนั้นบ่ เอฟซีผู้ลางคนถามมาเคยกินบ่ เคยอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยมักนะ คันมีเมนูต้องใส่ส้มๆ ก็ต้องไปหามา แต่ว่าหน้านี่มันก็มีให้เก็บ มันพอเดี๋ยวจักหน่อยมันแก่แล้วก็บ่เป็นตาได้กินพี่น้อง มันแก่เนาะ นี่สิเอาแกงส้มเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เพราะมันบ่ทันอยากเนาะ เมนูแกงส้มก็เลย หวานบ่พี่น้อง แล้วแต่อารมณ์ ปอกเสร็จแล้วเราก็ตัดขอบออก ปอกเสร็จแล้วเราก็ไปล้าง ล้างน้ำออก คันพวกมักแกงส้ม ส้มๆ ก็บ่ต้องปอกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ปาดขอบมันออกนะ ต้องปาดขอบมันออก คือจั่งหน่อไม้เนาะ ป่องมันแหม คือหน่อไม้เลยพี่น้องเลย คลิปนี้ก็ปอกบักผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งส้ม เอิ้นนำเพิ่นว่าคนไทยอยู่ในต่างแดนก็หาอยู่หากินไปเนาะ ศึกษาหาแนวอยู่หากินไป เขาเอิ้นผักบุ้งส้มก็เอิ้นนำเพิ่นไปเถอะละ คนไทยในต่างแดนนี่ก็พากันเอิ้นกันเนาะ ผู้ลางคนถามมาผู้ใดตั้งชื่อให้เด้ อันเอฟซีเพิ่นแซวมาเนาะ ก็สิมีแต่คนไทยเท่านั้นตั๊วตั้งชื่อใส่ไทยเนาะ อันชื่อฝรั่งมันก็เอิ้นยากเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> จำก็บ่ได้อีกต่างหาก อ่านหนังสือแล้วก็อันขยะว้อยไปนั่นนะ <laughs> พอไปหามันอีหลีลืมซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา <coughs> ไม่แห้ง หวัดก็เริ่มใกล้สิไข้แน่ขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สู้กัน อ่อนๆ เนาะ แต่ว่ามันเป็นป่องใหญ่ๆ มันปอกง่ายกว่าเนาะ ว่านำบ่ โอ้ อันสิปอกให้เบิ่งส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อันทั่วปอกเบิดนี่ก็สิคลิปเป็นชั่วโมงอีกละ เอาครึ่งชั่วโมงพุ้นละ <laughs> มานำบ่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ SL Lifestyle เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่านำบ่ คนไทยเฮาต้องรักกันไว้ก่อนเนาะ แต่ว่าก็ <coughs> พวกหลายนะพี่น้อง ปอกแล้ว งามบ่ ปอกส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวสิเอาพี่น้องเบิ่งอันอิหยังกันล่ะ ขอกระดาษทิชชู่แน่ ผ้ากะเขียนก็บ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง เอา นี่ SL ก็ลวกกระเทียมไว้เนาะ เฮ็ดเป็นปั้นเป็นปั้นไว้เนาะ ให้สะเด็ดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ กระเทียม กระเทียมฝรั่ง กระเทียมป่าเนาะ อันเวลาเฮาแพ็คใส่ถุงเนาะ ถุงน้อยๆ เห็นบ่พี่น้อง ถุงแพ็คของเนาะ อันแพ็คตีฟรีซไว้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพี่น้องเบิ่ง เฮาก็เขียนชื่อ เขียนปีพร้อมก็ดีคือกันเนาะ แต่ว่าคันมันบ่พอสิคุ้มปีดอกค่ะ บ่ได้เก็บไว้หลายๆ เนาะ เฮาก็เขียนแต่ชื่อผักแต่ละอย่างไว้เนาะ ลวกสะเด็ดน้ำแล้วเฮาก็สิแพ็คเนาะพี่น้อง แพ็คไว้กินโดนๆ เวลามันเบิด เพราะมันใกล้สิเบิดแล้ว มันแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิได้ไปเก็บอีกเทื่อหนึ่งนี่ ต้องฟ้าวไปเก็บ เพราะว่าดอกมันบานแล้วพี่น้อง ดอกบานแล้ว เพราะส่วนมากฝรั่งเขาก็เก็บแต่ใบมันเนี่ยไปเฮ็ดกิน แต่ว่าดอกเขาบ่เห็นเขาเก็บเด้อ เขาเอาแต่ใบมันพี่น้อง เนาะ คลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งแค่สองผักนี่แหละพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเก็บมาหลายๆ อย่างเนาะ แต่ว่าอันมันเหี่ยว เก็บอันผักชีล้อมก็เก็บมาอยู่ แต่ว่าอันได้น้อยเอาเหยาะน้อยเดียว มื้อวานก็เฮ็ดอันผัดไก่ใส่กระเทียมนี่แหละ แล้วก็ใส่ผักบุ้งนำเนาะ ผักบุ้งส้มนี่ล่ะ แล้วก็ผักชีล้อมหน่อยหนึ่ง ก็เลยมันบ่พอนั่นเนาะ มีอยู่เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง แต่มันเหี่ยวแล้ว บ่ให้พี่น้องเบิ่งดอก มันเหี่ยว มันบ่งามเนาะ ว่านำบ่พี่น้อง นี่ล่ะ ก็สิลาพี่น้องอะเนาะ คลิปนี้แต่มันสิยาว ก็เอามาให้เบิ่งว่าเก็บมาแล้ว เฮาก็เอามาถนอมไว้กินมื้อเฮาอยาก เฮาอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปเนาะ คือจั่งอันผักบุ้งส้มคือกันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็สิทำความสะอาดล้าง อันอาจสิลวกแล้วก็มาน็อกน้ำเย็นคือกันกับตัวนี้ล่ะ แล้วก็สิใส่ถุงฟรีซไว้ก่อนเนาะ อันคันคิดว่าสิกินเร็ว เฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้ธรรมดาก็พอเนาะ แต่ว่าฟรีซไว้ก็ได้เนาะ เฮาก็เอาออกมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอา เพราะช่วงนี้มันยังมีอยู่ คันอยากกินแท้ๆก็ไปเก็บมาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องล่ะเนาะ เดี๋ยวมันสิยาว สิบ่เฮ็ดยาวดอกพี่น้อง เอาผักสองผักเนาะ มาฝาก ขอลา เว้าเล่นเว้าหัวอยู่หั่นล่ะเนาะ สิลากราบไหว้ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามารับชม ฝาก SL Lifestyle Denmark นำแหน่เด้อค่ะ เอา คันมัก ผู้มักอันคลิปอันถ่ายทำแบบสนุกสนานม่วนเนาะ เอาม่วน เอาความสุขเนาะค่ะ บ่ซีเรียสอีหยังหลาย แต่ว่าก็มีแบบแบ่งปันอันผักป่า แนวอยู่แนวกินที่มันหากินได้ตามธรรมชาติมาฝากพี่น้องนำเนาะ เที่ยวแน่ ชมวิวแน่ นู่นนั่นนี่สารพัดเนาะ แล้วแต่ที่ไปพ้อหยังเนาะ ก็สิถ่ายมาฝากพี่น้องเนาะ ขอกำลังใจจากทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ SL Lifestyle แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ เอาเว้าโดนหลายเนาะ เจ้า FC ไปแล้ว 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 เอาหลายๆ พอ ไปยังไงมันเหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เหี่ยวคักเหี่ยวแน่ แต่ว่าเบิ่งก้านมันใหญ่บ่พี่น้อง ไปแล้วค่ะ เล่นอีกแล้วยายนี่โน่ <laughs> มาใกล้สิได้พอเดือนแล้วเนาะพี่น้อง กลับมาจากเมืองไทยก็เลยเนาะ มีอยู่อัน 2-3 มื้อก่อน เห็นคลิปมันยังตกค้างอยู่เนาะ เป็นบางคลิปที่บ่ได้เอาอันตัดต่อลงให้พี่น้องเบิ่งก่อนกลับเดนมาร์กเนาะ ก็เลยอันที่เอาทิ้งขยะก็เสียดายเนาะ ก็เลยอันตัดต่อเอาลงให้พี่น้องเบิ่ง เป็นคลิปสั้นๆ ที่มันยังตกค้างอยู่เนาะ อันถ่ายไว้เนาะ ก่อนกลับเดนมาร์กเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ที่มันมาช้าจักหน่อยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start?